สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนักสืบลับ นักโทษประหารในญี่ปุ่นจะได้รับแจ้งภายในวันเดียวกันนั้นว่า ถึงเวลาของตนเองแล้ว โดยทั่วไปคือเจ้าหน้าที่จะแจ้งให้ทราบในเวลา 9 โมงเช้า จากนั้นพวกเขาก็จะถูกนำตัวไปห้องประหาร แบบไม่มีแม้เวลาให้คุณได้เตรียมตัวเตรียมใจเลยแม้แต่น้อย ด้วยเหตุนี้ 9 โมงเช้าในแต่ละวัน จึงเป็นช่วงเวลาที่นักโทษประหารทุกคนต่างหวาดกลัว เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าด้านนอก โดยเฉพาะของบรรดาผู้คุม พวกเขาก็มักจะรู้สึกว่าตนเองกำลังจะถูกส่งเข้าสู่แดนประหาร ถ้าหากฝีเท้านั้นมาหยุดที่หน้าห้องของคุณ ก็ถึงเวลาต้องเริ่มนับถอยหลังแล้ว เพราะกระบวนการแต่ละอย่างจะใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาที เนื่องจากทั้งหมดถือเป็นความลับสุดยอด ดังนั้นนักโทษจะถูกนำตัวไปประหาร โดยไม่มีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้า บางคนที่รับไม่ได้จึงก่อเรื่องขึ้น ดังนั้นโดยทั่วไปแล้ว จึงต้องให้ผู้คุม 3 คนมาแจ้งเรื่องให้ทราบ แน่นอนว่าพวกเขาย่อมไม่พูดตรงๆ แต่จะอ้างมีคนมาเยี่ยม หรือต้องทำความสะอาดห้อง เพื่อเรียกให้นักโทษออกมา กรณีที่มีอารมณ์ขันหน่อย ก็อาจจะแอบบอกอีกฝ่ายว่า ถึงเวลาคืนห้องแล้ว จากนั้นพวกเขาก็จะเดินตรงไปตามทางเดินยาวเหยียด ซึ่งมีจุดหมายปลายทางเดียว นั่นคือห้องประหาร การประหารของญี่ปุ่นมีเพียงวิธีเดียว นั่นคือการแขวนคอ เรามาดูแผนผังลานประหารกันครับ มีการแบ่งออกเป็นห้องย่อยต่างๆอีก ประกอบด้วย ห้องเทศนา ห้องด้านหน้า ห้องสังเกตการณ์ และห้องประหารเป็นต้น อันดับแรก นักโทษจะถูกนำตัวมาที่ห้องเทศนา ซึ่งมีการวางแท่นบูชาและจุดธูปเอาไว้ ถ้าหากคุณนับถือคริสต์ก็จะเปลี่ยนจากพระพุทธรูปเป็นไม้กางเขนแทน ก่อนจะทำพิธีกรรมสุดท้ายกับพระหรือบาทหลวง จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะประเคนซาลาเปา ผลไม้ และน้ำชาให้ แน่นอนว่าหลายคนกินไม่ลง ส่วนใหญ่จึงแค่ดื่มชาเล็กน้อยเท่านั้น ต่อมาก็จะตรงไปตามทางเดินด้านใน เพื่อมายังห้องด้านหน้าที่อยู่ห่างไปประมาณ 10 เมตร ซึ่งเป็นห้องรอการประหารของนักโทษ มีพระพุทธรูปทองคำซึ่งหันหน้าไปทางประตู พัสดีจะอ่านคำสั่งอย่างเป็นทางการ แล้วจึงส่งกระดาษและปากกาให้กับนักโทษ เพื่อให้เขาเขียนคำสั่งเสีย แน่นอนว่าย่อมให้เวลาไม่มากเท่าไหร่ ต่อมานักโทษก็จะถูกปิดตาใส่กุญแจมือไพล่หลัง และนำตัวตรงไปยังห้องประหาร ซึ่งมีเพียงผ้าม่านสีน้ำเงินกั้นกลางอยู่เท่านั้น เมื่อดึงม่านออกก็จะเห็นเชือกที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด 3 เซนติเมตร ยาว 11 เมตรแขวนอยู่ โดยจะกำหนดตามส่วนสูงและน้ำหนักของแต่ละคน ตรงพื้นจะมีประตูสี่เหลี่ยมกรอบสีแดงขนาด 110 เซนติเมตร ซึ่งปุ่มเปิดปิดของมันก็น่าสนใจมาก บนกำแพงซึ่งถูกกั้นไว้เป็นพื้นที่กึ่งปิดนั้น จะติดตั้งปุ่มเปิดประตูที่พื้นไว้ 3 อัน หรือ 5 อัน 1 ปุ่มจะมีผู้คุม 1 คนรับผิดชอบ เมื่อได้รับคำสั่งจึงดำเนินการกดพร้อมกัน เมื่อทั้ง 3 กดปุ่มแล้ว ประตูที่พื้นซึ่งนักโทษยืนอยู่ก็จะถูกเปิดออก แต่มีเพียงอันเดียวเท่านั้นที่เป็นปุ่มเปิดปิดจริง วัตถุประสงค์ของการทำแบบนี้ก็เพื่อต้องการช่วยลดความทรมานทางจิตใจของบรรดาผู้คุมที่ต้องรับหน้าที่ดังกล่าว แต่หลายคนกลับพูดตรงกันว่า ความจริงแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย แทนที่จะมีคนทรมานเพียงคนเดียว กลับกลายเป็นต้องมีคนทรมานพร้อมกันถึง 3 คนด้วยซ้ำ เมื่อนักโทษถูกนำตัวไปยังกรอบสีแดง เท้าทั้งสองและบริเวณใต้เข่าประมาณ 10 เซนติเมตรจะถูกมัดเอาไว้ด้วยเชือกที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เซนติเมตร สุดท้ายจึงนำเชือกมาแขวนไว้ ทุกขั้นตอนจะมีการแจ้งเตือนเบาๆจากผู้คุม จากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์คือเมื่อนำเชือกไปแขวนแล้ว หลังจากนั้นไม่กี่วินาที ผู้รับผิดชอบจะโบกแขนเป็นสัญญาณให้ลงมือดำเนินการ หลังจากเสียงตะโกนอันดังก้อง บริเวณพื้นที่นักโทษยืนอยู่ก็จะถูกเปิดออกประมาณ 5 วินาทีหลังจากนั้น เขาก็จะหมดสติ ขณะเดียวกันในห้องสังเกตการก็จะมีพยานในการลงโทษครั้งนี้อยู่ ซึ่งประกอบด้วยพัสดี อัยการ และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง พวกเขาจะเข้าไปในห้องสังเกตการก่อนจะมีการประหาร ซึ่งมีกระจกที่มองเห็นด้านเดียวกันอยู่ระหว่างสองห้อง เพื่อดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด บาทหลวงและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์จะรออยู่ในห้องใต้ดิน ซึ่งลึกลงไปจากบ่วงเชือก 8.5 เมตร บาทหลวงจะอธิษฐานตลอดเวลา ส่วนเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์มีหน้าที่ยืนยันว่านักโทษเสียชีวิตแล้วจริงๆ หมอผู้หนึ่งซึ่งเป็นพยานในการประหารมาแล้วหลายครั้งกล่าวว่า ช่วงที่นักโทษตกลงมานั้น พวกเขาจะสูญเสียการรับรู้และเสียชีวิตทันที ไม่มีเวลาได้เจ็บปวดแต่อย่างใด สาเหตุหลักเพราะแรงโน้มถ่วงของโลก จะทำให้กระดูกสันหลังหักจนลมหายใจหยุดทันที แต่หัวใจจะยังเต้นต่อไปอีกประมาณ 15 นาทีกว่าจะหยุด เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์จะรออยู่นั่น จากนั้นจึงใช้บันไดปีนขึ้นไปที่ระดับหน้าอกของนักโทษ และใช้หูฟังแพทย์ฟังเสียงหัวใจเต้น เมื่อประกาศว่านักโทษหัวใจหยุดเต้นแล้ว การดำเนินการนั้นก็จะเสร็จสิ้นลง 5 นาทีต่อมาก็จะนำร่างไปใส่ไว้ในโลง เพื่อส่งไปยังห้องดับจิตของเรือนจำต่อไป วิธีประหารของญี่ปุ่นยังค่อนข้างโบราณ การดำเนินการทุกอย่างล้วนไม่มีการเปิดเผย ต้องเก็บเป็นความลับสุดยอด งานที่พิเศษเช่นนี้ นอกจากพัสดีและเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนอื่นๆแล้ว ก็จะคัดเลือกผู้คุมในเรือนจำมาอีก10กว่าคน ถ้าหากคุณได้รับคำสั่งก็จะต้องน้อมรับงานที่ยากลำบากนี้แต่โดยดี โดยเฉพาะผู้ที่กดปุ่มเปิดประตูตรงพื้นทั้ง3คนนั้น ไม่เพียงสามารถเลิกงานได้ทันทีหลังเสร็จภารกิจ แต่ยังได้เงินพิเศษจากเรือนจำอีก 20,000 เยน หรือประมาณ 5,100 บาทอีกด้วย ทว่าโดยทั่วไปแล้ว พวกเขาจะไม่ใช้เงินก้อนนี้ แต่จะนำมาทำบุญประจำปีให้กับนักโทษแทน เจ้าหน้าที่ซึ่งมีส่วนร่วมในการประหารทุกคน ยังตัดสินใจโรยเกลือไว้ที่เสื้อผ้าของตนเองและที่พื้น เพราะเชื่อว่าเป็นพิธีปัดรังควานอย่างหนึ่ง นักโทษประหารทั้งหมดถูกกระจายไปอยู่ในเรือนจำทั่วประเทศ ที่มีการดำเนินการประหารทั้งหมด 7 แห่ง ประกอบด้วยโตเกียว โอซาก้า นาโกย่า เซนได ฟุกุโอกะ ฮิโรชิมา และซัปโปโร โดยอยู่ที่โตเกียวมากสุดถึง 49 คน ในห้องขังของนักโทษประหาร แม้จะเรียงรายเป็นแถวยาวเหยียด แต่แน่นอนว่าพวกเขาไม่สามารถพูดคุยกันได้ เพราะเจ้าหน้าที่จงใจแยกพวกเขาด้วยการนำนักโทษที่ยังไม่ถูกตัดสินโทษมาแทรกกลาง แน่นอนว่าในห้องขังขนาด 6 ตารางเมตร ประกอบไปด้วยอ่างล้างหน้า ชักโครก เครื่องนอน และโต๊ะหนังสือ โดยอนุญาตให้มีสิ่งของติดตัวจำกัด เช่น อาหารที่ตนเองหาซื้อมา พวกเขาแค่รอวันเวลาเพื่อรับโทษของตัวเอง ดังนั้นการดูแลสุขภาพกายใจของนักโทษกลุ่มนี้ จึงเป็นหน้าที่หลักของบรรดาผู้คุม อีกทั้งนักโทษประหารจะไม่ต้องออกไปทำงานใช้แรงงาน ดังนั้นพวกเขาจึงมีเวลาอิสระค่อนข้างมาก ผู้คุมจึงอนุญาตให้ออกไปทำกิจกรรมอื่นๆแทน เช่น ออกกำลังกายกลางแจ้ง โดยในฤดูร้อนสามารถทำได้สัปดาห์ละ2ครั้ง ส่วนฤดูอื่นสามารถออกกำลังกายได้สัปดาห์ละ3ครั้ง ครั้งละประมาณ 30 นาที ในพื้นที่แคบๆซึ่งล้อมรอบด้วยรั้วคอนกรีตและลวดหนาม เมื่อมองออกมาจากข้างในก็จะเห็นท้องฟ้าที่มีลวดตาถี่ยิบบดบังอยู่ โดยพวกเขาสามารถวิ่งหรือกระโดดเชือกอยู่กับที่ก็ได้ ทุกสัปดาห์จะสามารถอาบน้ำได้2ครั้ง แต่จะเพิ่มเป็น3ครั้งในฤดูร้อน โดยกำหนดว่าไม่เกิน 15 นาทีต่อครั้ง รวมถึงการโกนหนวดด้วย ประการที่2คือ การหารายได้พิเศษ แม้จะไม่ต้องทำงานใช้แรงงาน แต่นักโทษประหารจะสามารถเหมางานเล็กๆน้อยๆมาทำได้ตามความสมัครใจ เช่น การทำถุงกระดาษช้อปปิ้งให้ห้างสรรพสินค้า ซึ่งจะได้ค่าจ้างตามจำนวนชิ้น ทำให้มีรายได้ต่อเดือนหลายพันเยน ส่วนใหญ่ก็เพื่อเป็นการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ เบี่ยงเบนความสนใจของตนเองเท่านั้น ประการที่3คือ การอ่านหนังสือ เขียนหนังสือและวาดภาพ อีกทั้งยังสามารถฟังวิทยุสถานีที่กำหนดได้ ประการที่4คือ สามารถพบครอบครัวหรือทนายความได้ ในเวลาและจำนวนครั้งที่กำหนด ทว่าก็ยังมีบางอย่างที่จะไม่อนุญาตโดยเด็ดขาด เช่น ห้ามพูดคุยกับผู้ต้องขังที่อยู่ห้องติดกัน ไม่สามารถเดินในห้องได้อย่างอิสระเสรี ต้องนั่งอยู่กับพื้นตลอดเวลาเท่านั้น มีตารางกิจวัตรประจำวันที่เข้มงวด รวมถึงอาหาร3มื้อ และการตรวจตาทุกเช้าเย็น ตื่นตอน 7 โมงเช้า เข้านอนตอน 3 ทุ่ม ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ จะขึ้นอยู่กับเรือนจำแต่ละแห่ง แน่นอนว่ากล้องวงจรปิดในห้องขังก็จะบันทึกตลอดทั้งวัน แต่สิ่งที่ไม่แน่นอนคือวันเวลาที่พวกเขาจะได้อยู่ในห้องนั้น ตอน 9 โมงเช้าของทุกวัน พวกเขาจะต้องอยู่ด้วยความระแวง เมื่อถึงช่วงบ่ายจึงค่อยสัมผัสได้ถึงบรรยากาศความโล่งใจอย่างแท้จริง ในญี่ปุ่น คนตัดสินลงโทษประหารคนสุดท้ายก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ตั้งแต่ถูกตัดสินโทษจนถึงการประหาร โดยทั่วไปจะใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ 7 ปี 6 เดือน ในนั้นไม่เพียงรวมถึงการพิจารณาคดีและการอุทธรณ์ต่างๆ แต่ยังมีจุดสำคัญที่สุดอีกอย่าง นั่นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่ปฏิเสธการลงนามในคำสั่งบังคับคดี ด้วยเหตุผลด้านความเชื่อและศาสนาที่ตนเองนับถือ ยกตัวอย่างเช่น ในปี 2005 นายสุงิอุระเซเกน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมญี่ปุ่น ได้จงใจพูดในงานแถลงข่าวครั้งหนึ่งว่า ตนเองไม่มีทางลงนามในคำสั่งประหารเด็ดขาด แม้1ชั่วโมงหลังจากนั้นแถลงการดังกล่าวจะถูกยกเลิกไป ทว่าเขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งอยู่ ไม่เคยลงนามในคำสั่งประหารเลยสักฉบับ หลังจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมลงนามและพิมพ์ตราประทับแล้ว คำสั่งก็จะถูกส่งไปให้เรือนจำเพื่อดำเนินการภายในระยะเวลา 5 วัน ไม่รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดพิเศษต่างๆ เช่นวันที่ 31 ธันวาคม ถึงวันที่ 2 มกราคมเป็นต้น โดยทั่วไปแล้วคำสั่งดังกล่าวจะถูกแจ้งให้ทราบภายในช่วงเช้า และมักจะดำเนินการระยะเวลา 9-11 โมงเช้าของวันเดียวกัน เจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมคนหนึ่งกล่าวว่า ถ้าหากเราแจ้งให้นักโทษทราบก่อนล่วงหน้า สภาพจิตใจและอารมณ์ของพวกเขาอาจจะไม่ปกติ ภาระของผู้คุมในการป้องกันไม่ให้นักโทษคิดสั้นก็จะหนักหนาเกินไป ดังนั้นก่อนการดำเนินการจึงไม่สามารถแจ้งให้ใครรู้ก่อนได้ รวมถึงตัวนักโทษเองด้วย หลังดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว จึงค่อยแจ้งให้ครอบครัวทราบ ความเป็นจริงแล้ว วิธีการนี้กลับทำให้ครอบครัวรู้สึกกดดันยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น นักโทษประหารชื่อชูจิคิมูระ ซึ่งถูกตัดสินให้รับโทษในวันที่ 21 มกราคม ปี 1995 เช้าวันเดียวกันนั้น เมื่อแม่และน้องสะใภ้ของเขามาเยี่ยม เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาบอกว่าช่วงนี้กำลังยุ่งกับการเคลียร์งานของปีก่อนอยู่ ค่อยมาใหม่ตอนเที่ยงนะ เมื่อพวกเธอรีบกลับมาอีกครั้งในตอนเที่ยง จึงได้รับแจ้งว่าคิมูระถูกประหารไปแล้ว จะให้ส่งร่างของเขาไปยังสุสานที่จังหวัดบ้านเกิดเลยไหม แม้แม่ของคิมูระจะเคยร้องขอกับทางเรือนจำเพื่อขอความกรุณาแจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อนดำเนินการ แต่เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ได้ทำตามคำขอแต่อย่างใด ข่าวกระทันหันเช่นนี้ทำให้ครอบครัวของนักโทษประหารทั้งหมด ต่างหวาดกลัวว่าจะต้องประสบพบเจอกับเหตุการณ์เหมือนแม่ของคิมูระ จนถึงวันที่ 21 ธันวาคม ปี 2021 ยังมีนักโทษที่รอรับการประหารอยู่ในเรือนจำอีกทั้งหมด 107 คน คนที่อยู่นานสุดคือ คดีเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปี 1966 นักโทษซึ่งตอนนั้นอายุ 20 ปี ถูกจองจำอยู่ในเรือนจำฟุกุโอกะ นานถึง 55 ปีเต็ม แต่ยังไม่ถูกดำเนินการประหาร กิจวัตรในห้องของเขาคือ การทำถุงช้อปปิ้งวันละ 5 ชั่วโมง บางครั้งก็ยังทำข้อสอบชั้นมัธยม เพื่อป้องกันอาการสมองเสื่อมอีกด้วย การประหารชีวิตในญี่ปุ่นนั้นยืดเยื้อมาก นักโทษคนหนึ่งยังได้รับการบันทึกลง Guinness World Record ปี 2011 ว่า เป็นนักโทษประหารที่ถูกจองจำนานที่สุดในโลก ที่น่าขันยิ่งกว่าก็คือ สุดท้ายแล้วเขาก็ได้รับการพิจารณาใหม่ จนรอดจากโทษประหารและได้รับอิสระในที่สุด อีวาโอ ฮากามาดะ เกิดเมื่อวันที่ 10 มีนาคม ปี 1936 เขาเป็นหนึ่งในนักมวยอาชีพ เคยเข้าร่วมการแข่งขันถึง 29 ครั้ง อีกทั้งยังเคยเป็นแชมป์อันดับ 6 รุ่นเฟเธอร์เวท น้ำหนัก 126 ปอนด์ของญี่ปุ่นอีกด้วย เขาเลือกที่จะแขวนนวมในฤดูร้อนปี 1961 เพื่อมาใช้ชีวิตแบบคนทั่วไป โดยทำงานในโรงงานผลิตมิโซะแห่งหนึ่งของเมืองชิมิสึ จังหวัดชิซุโอกะ ซึ่งมิโซะก็คือเต้าเจี้ยวที่ใช้ในซุปและอาหารอื่นๆ ในวันที่ 30 มิถุนายน ปี 1966 จู่ๆก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่บ้านของเจ้าของโรงงาน เมื่ออีวาโอเห็นเข้าจึงรีบวิ่งไปช่วยดับเพลิง เมื่อเข้าไปในตัวบ้านจึงพบว่าเถ้าแก่และครอบครัวทั้ง 4 คนล้วนหมดลมหายใจแล้ว จากการตรวจสอบของตำรวจ พบว่าทั้งครอบครัวถูกทำร้ายด้วยอุปกรณ์มีคม และเงินสดสูญหายไปอีกถึง 200,000 เยน จึงถือเป็นคดีวางเพลิงปล้นทรัพย์ อีวาโอคิดไม่ถึงว่าการเข้าไปช่วยเหลือคนของเขาจะทำให้ตนเองตกเป็นผู้ต้องสงสัย ในวันที่ 18 สิงหาคม ปี 1966 อีวาโอก็ถูกสอบปากคำ เนื่องจากชุดนอนตัวหนึ่งของเขามีคราบสีแดงเล็กๆอยู่ นับจากนั้นเป็นต้นมา เขาก็สูญเสียอิสรภาพของตนเอง ที่ญี่ปุ่นตำรวจสามารถสอบปากคำผู้ต้องสงสัยได้นานถึง 23 วัน อีกทั้งยังไม่จำเป็นต้องมีทนายความอยู่ด้วย ต่อมาเขาเล่าว่าตนเองถูกสอบสวนนาน 12 ชั่วโมง ต่อเนื่องถึง 23 วัน บางครั้งก็นานถึง 16 ชั่วโมงด้วยซ้ำ แถมยังถูกห้ามไม่ให้ดื่มน้ำและเข้าห้องน้ำเลย อีกทั้งยังถูกตีด้วยไม้เบสบอลอีกต่างหาก เขาเขียนในจดหมายที่ส่งถึงน้องสาวว่า พี่ทำได้เพียงนั่งยองๆอยู่กับพื้น พวกเขาสั่งให้พิมพ์ลายนิ้วมือหัวแม่โป้ง และลงชื่อรับสารภาพ ทั้งตะโกนใส่ ถีบ เตะ และบีบแขนพี่ แม้อิวาโอะจะเป็นนักมวยอาชีพ ร่างกายแข็งแรงกว่าคนทั่วไป แต่สุดท้ายแล้วก็ยังต้องยอมจำนน ตำรวจจึงได้รับคำสารภาพตามที่ต้องการในที่สุด 14 เดือนหลังเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ก็พบเสื้อผ้าซึ่งมีคราบสีแดงอีก 5 ชุด ในโรงงานมิโซะ พวกเขาประกาศต่อสาธารณชนด้วยความมั่นใจว่า อิวาโอะต้องสวมเสื้อผ้าทั้ง 5 ตัวนี้เข้าไปทำร้ายทุกคนก่อน จากนั้นค่อยเปลี่ยนเป็นชุดนอนเพื่อวางเพลิงอย่างแน่นอน การเชื่อมโยงเหตุการณ์แบบนี้บอกได้ประโยคเดียวว่ากล้าคิดกล้าพูดไปได้ยังไง ต่อมาพบว่าเสื้อผ้าที่เป็นหลักฐานหลักนั้นเล็กเกินไปสำหรับอิวาโอะแต่อัยการก็ยังบอกว่ามันหดลงเพราะอยู่ในกะละมังใส่มิโซะ เนื่องจากที่เสื้อมีอักษรตัว B อยู่ มันอธิบายว่าเป็นไซส์ขนาดกลางที่อิวาโอะสวมใส่ได้ แต่ไม่ว่าใครก็รู้ว่า B ในที่นี้แค่หมายถึงสีดำไม่ใช่ขนาดเสื้อสักหน่อย จุดบกพร่องตรงนี้ได้แสดงให้เห็นตั้งแต่การพิจารณาคดีครั้งแรกเมื่อวันที่ 11 กันยายน ปี 1968 ในชั้นศาลผู้พิพากษาตำหนิวิธีการสอบสวนของตำรวจ พร้อมทั้งพบว่าคำสารภาพของอิวาโอะมีปัญหา แต่สุดท้ายแล้วคณะกรรมการก็ยังตัดสินลงโทษประหารชีวิตเขา อิวาโอะยืนกรานว่าตนเองไม่ผิด ทีมทนายความของเขาใช้เวลารวบรวมหลักฐานนานถึง 13 ปีเต็ม เพื่อยื่นขอให้มีการพิจารณาคดีใหม่ แต่สุดท้ายก็ถูกศาลปฏิเสธคำร้องอยู่ดี จนกระทั่งในเดือนมีนาคมปี 2007 ผู้พิพากษาเงียบมาตลอด 39 ปี ก็ตัดสินใจออกมาชี้แจง เขาก็คือโนริฮิโร่ ยูโมโตะ หนึ่งใน 3 ผู้พิพากษาที่ตัดสินลงโทษประหารชีวิตอีวาโอะ เมื่อตอนแรกเขาเล่าว่าเคยสงสัยถึงความจริงจากคำรับสารภาพ โดยตนเองเชื่อว่าอีวาโอะเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ก็ไม่สามารถเกลี้ยกล่อมผู้พิพากษาอีก2คนที่เหลือได้ สุดท้ายจึงพ่ายแพ้ไปด้วยคะแนนเสียง 1-2 เขารับความทุกข์ทรมานทางจิตใจไม่ไหว 6 เดือนหลังจากการพิจารณาคดีสิ้นสุดลง จึงได้ลาออกจากตำแหน่งผู้พิพากษาด้วยตัวเอง ครั้งนี้เขาไม่สนใจเรื่องการรักษาความลับของคดีอีกแล้ว จึงได้ขอให้มีการตัดสินใหม่ แม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับจรรยาบรรณในอาชีพอย่างหนัก แต่เขายังคงยืนกรานว่าผมดีใจที่ได้พูดออกมา ถ้าหากผมพูดเร็วกว่านี้ บางทีเหตุการณ์บางอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไป ด้วยเหตุนี้เขายังคิดที่จะไปเยี่ยมอีวาโอที่เรือนจำ แต่กลับถูกเจ้าตัวปฏิเสธไม่ยอมพบหน้า ในวันที่ 25 มีนาคม ปี 2008 ศาลฎีกาจึงได้พิจารณาคดีของอีวาโอใหม่อีกครั้ง เดิมทีคิดว่ามันจะมีความพลิกล็อกบ้าง แต่กลับคาดไม่ถึงว่าคำวินิจฉัยที่ได้รับคือ หลักฐานทั้งหมดไม่สามารถยืนยันได้ว่าอีวาโอเป็นผู้ไม่มีความผิด การพิจารณาคดีหลังจากผ่านมา 40 ปี ทว่าสุดท้ายแล้วก็ยังได้รับคำตัดสินที่ไม่ได้มีการคิดตรึกตรองอย่างรอบคอบอยู่ดี จึงมีคนบอกว่านี่เป็นคำตัดสินที่น่าเศร้า ด้วยเหตุนี้คดีของอีวาโอจึงเป็นที่จับตามองมากยิ่งขึ้น ในเดือนเมษายนปี 2010 สมาชิกวุฒิสภาจำนวน 57 คน ได้ร่วมกันลงนามสมาพันธ์เฉพาะกิจ เพื่อขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ระงับการประหารอิวาโอะเป็นการชั่วคราว นอกจากนี้ยังมีคนนำการสอบปากคำและการพิจารณาคดีของอิวาโอะไปถ่ายทำเป็นภาพยนตร์ ในวันที่ 10 มีนาคม ปี 2011 ซึ่งเป็นวันเกิดครบ 75 ปีของอิวาโอะ กินเนสบุ๊กก็ยืนยันแล้วว่าเขาเป็นนักโทษประหารที่ถูกจองจำนานที่สุดในโลก จากเทคโนโลยี DNA ที่เจริญก้าวหน้าในภายหลัง ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าคราบของเหลวสีแดงบนเสื้อผ้าทั้ง 5 ชุด ไม่มีส่วนที่ตรงกับอิวาโอะเลย เขาจึงพ้นมลทินในที่สุด และได้รับการปล่อยตัวในวันที่ 27 มีนาคม ปี 2014 เนื่องจากการถูกขังเดี่ยวเป็นเวลานานถึง 48 ปีทำให้อิวาโอะมีปัญหาสุขภาพจิตขั้นรุนแรง วันที่ 2 หลังออกจากเรือนจำจึงต้องเข้าไปอยู่โรงพยาบาลแทน จนถึงตอนนี้น้องสาวของอิวาโอะก็ยังจำภาพที่พี่ชายเดินออกมาจากเรือนจำได้ดี เขาดูไม่มีความสุขเลย เหมือนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น อีกทั้งยังพึมพำเบาๆอีกว่า ฉันเป็นอิสระแล้ว เมื่อคิดทบทวนดูได้แต่เศร้าใจ ปัจจุบันอิวาโอะอายุ 86 ปีแล้ว หวังว่าเขาจะสุขภาพแข็งแรงและมีชีวิตที่ยืนยาว ทั้งหมดคือเรื่องราวของเราในวันนี้ ทุกการกดไลค์กด Subscribe ของทุกคน คือกำลังใจสำคัญของเรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเมื่อมีคลิปใหม่ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ